เร็วเลยเร็วเร็วเลย เวลามีน้อยเวลามีน้อย วันนี้แทน ดึงบอลไม้แทนกระชากไปแล้วแทนไปแล้ว แทนไหลไปตรงนี้ติดนุกเอาแล้วแทนกับนุกเจอกันแล้วนุกกระชากไปนุกเอ้ยนุกล็อกโอ้โหตรงนี้สวย บาสไหลลูกนี้แทนบอลวิ่งก็ไปยิงเลย แทนให้กับจ็อกจ็อกคืนแทน แทนให้กับพี่ตั้ม ไหลไปฟ้องวันนี้นุกตัดไม่ได้เอาแล้วนุกโอ้โหนุกกระชาก โอ้ย นุกวันนี้คึกเหลือเกินนุก พี่บอลไหลมาพี่ตั้ม ไหลไปฟ้อง ฟ้องไหลไปแทน ไหลมาพี่ตั้มทีหนึ่ง ให้แทนทีหนึ่ง แทนกระชากแล้ว แทนยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหเจ้าหาเซฟไม่ได้ หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปหมดนะอย่ารีบกลับ พี่ตั้มได้อยู่พี่ตั้มยังคุมคิกไม่ได้พี่ตั้มยกไป จ็อกยิงเรียบร้อยจ็อกกี้ จ็อก ค่อยเขียน วันนี้ เคนให้กับมี่ ไหลไปตรงนี้นุกไหลไปไต่ลูกนี้โอ้โหย้อนหลังไต่ไปหน่อยเดียว ไปแล้วฟ้องจะหลอกฟ้องจะหลอก ผมไปตั้มให้พี่แทน แทนจะไปเอามีได้บอล มีกับชาติตัดไปทางซ้ายไหลให้บาส บาสไหลให้มี่ มีโดนตัดไม่ได้พี่ตั้มเอาโดนมีดลงแตะอยู่พี่ตั้มไหลไปฟ้อง เปิดเลยลูกนี้เอาแล้วจ็อกหลุดไปแล้ว จ็อกไหลไปโอ้โหติดน็อต มาไหลพี่พันธุ์ยิงแม่งเลยลูกนี้ เอายังได้อยู่ได้อยู่ จ็อกเต็มเข้าไป จ็อก ยกไปลูกนี้ ได้เข้าทางแทน ไหลเข้าพี่ต้อม ลูกนี้ลูกนั่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับ เอาแล้วโตกันแล้วมาแล้ว เคน ไหลให้ไต่ล็อกไปติดแทนลูกนี้แต่ทางจ็อกไปจ็อกจะม้วนจ็อกจะม้วนโดนเลี้ยงไปเฉยเลยแทน เอ้ยแคนเอ้ยเคนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เคนล็อกเคนดึงบอลไว้ เคนไหลมาให้กับไต ไปแล้วแทนได้บอล แทนโดนเอาจ็อกจังไปได้ จ็อกไปได้อีกแล้ว จ๊อกไหลมาให้ฟรองค์จับไม่อยู่โอ้โหเป็นที่กางเกงไอ้ตัวนี้ มาแล้วโตกลับแล้วไต่โตกลับแล้ว ไต่กระชากขึ้นไปไหลให้กับแทนคนละทีมคนละทีม มาแล้วมาที่พี่ต้อม แล้วก็จ๊อก ให้แทน คือไหลพี่ตั้ม ไปที่พี่ต้อม จ๊อกมาแล้วแทนต้องย้อนหลังนี่น็อตตัดไปเอาแล้วเข้าทางเคนพี่ต้อมสเคียร์ไปก่อนเลย พี่พันกับมี่พี่พันพักโอ้โหจะเตะโดนตากล้องอย่างนี้ตากล้องหลบไม่ทัน ออกแล้วออกแล้วออกยัง ออกแล้ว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  เมื่อกี้กล้องหลบด้วยเมื่อกี้ไม่ได้มองด้วยออกไว้ก่อน ไต่ให้เคน ไม่รู้กันลูกนี้โอ้ย บอลให้พี่ตั้ม เปิดออกขวาไปเลยลูกนี้เอาเท่าทางบาส คุกขักคุกคิกอยู่คือหลังผิดเอาแล้วจ๊อกเอาแล้ว จ๊อกโอ้โหไหลติดน็อต กับจ๊อกเจอกันแล้ว แตะไปฟ้องดึงไหลคืนโอ้ย้อนหลังได้จ๊อกอีกทีนึง จ๊อกคืนหลังเลยแทนลูกนี้ ยิงลูกนี้ครับคานไปเลย วันนี้ไต่เอาแล้วไต่กระชาก ไต่ดึงรอเพื่อนอยู่ไปนุกเบิ้ลเร็วให้เคน คืนหลังให้กับน็อต ไปนุกข้ามฟากมาเลยที่มี่ เอาแล้วมี่สวยแล้วนี่มี่ไม่หูจับบอลไม่อยู่ จับบอลพลาดไปนิดเดียว แทน เรียกเพื่อนไปช่วยตั้มยกไปลูกนี้ให้กับจ๊อกแตะมาพี่ต้อมยกแม่งเลยออกไปเลยลูกนี้ไม่สนแล้วน็อตเอาน็อตออกข้างไปเลย จ๊อกเปิดมาฟ้อง เอาแล้วเข้าทางมาเข้าทางแทน ไหลลูกนี้จ๊อกไหลมาโล่งๆพี่พันเรียบร้อยพี่พันโอ้โหลูกนี้ ไอ้ตัวนั้นสไลด์ตกใจหมดเลย มาที่มี่ ไหลไปที่นุกคืนมี่ไป นุก คือหลังให้น็อตไปเลย น็อตไหลให้นุกเร็วทีเอ้านุกเร็วไปหน่อยลูกนี้เข้าทางเอาแล้วได้อยู่ เอาเร็วอีกแล้วเร็วจัด ไปแล้วพี่ต้อมไหลให้กับฟ้อง มันไม่เจอฟ้องจะแตะติดมี่ฟ้องยังได้ ยิงด้วยสายติดคุกคิกเข้าทางน็อตเขี่ยวไปได้ ฟองจะเตะเข้าไป ฟองมองแล้วมองแล้วไหลให้แทนลูกนี้ซัดด้วยซ้ายโอ้โหเตะเข้าม้ามเข้าม้าม เข้าม้ามมี่ มาแล้วน็อต บอกให้กูเองกูเองท็อปบอกไม่ต้องกูกูดีกว่า มีแล้วมีในบอลทางขวาไหลครับนุก นุกม้วนแล้วนุกกระชากโดนแทนเบียดแล้วแทนบอกใหญ่กว่าคือหลาวได้เข้าทางเคนแฮร์รี่เคนไหลมาไต่ตรงนี้จับบอลไถยิงโอ้โหชนเสาเฉยเลย ยังได้อยู่ แต่กับมี่ ไอ้บอลไปแค่มันขา มีบอกยังได้อยู่ สองระวังระวังระวัง ขึ้นหลังไปขึ้นหลังไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทีนี้มีคืนไปที่น็อต เลงแล้วน็อตกระชาก น็อตกระชากขึ้นไปแล้วน็อตจับบอลน็อตเปิดข้ามฟากมาที่ไต ยกมาข้ามเลยที่มี่ มีปาดให้กับไต ไตให้มี่ ยิงด้วยซ้ายโอ้โห ไม่ตรงกรอบ อีก2 นาที หลังมาพี่ต้อม มาที่แทน ดึงบอลไว้ให้กับพี่ตั้ม ตั้มดึงดีๆไม่ต้องรีบไหลไปลูกนี้พี่ตั้ม ต้องกระชากไปแล้ว ตั้มไหลไปติดบาส บาสให้กับนุกแล้วบาสโตกลับแล้วบาสให้กับเคนโอ้โหชิงเร็วบาสโอ้โหไปแล้ว โอ้โหติดแทนนิดเดียว บาสจะเตะเข้ามา บาสเปิดโอ้โหนุกเตะไม่เต็มตีน นี่ตั้มเตะไปให้กับบอล บอลให้พี่ตั้ม เปิดมาให้กับตั้ม ตั้มรอเพื่อนอยู่พี่ตั้ม ดึง ไปนิดนึง แทนจะมุดโดนแย่งไม่ได้เคนยิงลูกนี้โอ้โหติด แทนเอาแล้วแทนกระชากแล้วให้กับฟองเปิดเร็วทีให้จ๊อก ลูกนี้ทันไหมจ๊อกทันอยู่ยกกลับมาลูกนี้โอ้โห ไปทางมี่ให้กับไตเอาละไตม้วนแล้วไตยกไปติดพี่ตั้มพี่ตั้มได้บอลอยู่พี่ตั้ม ยังไง ยกไอ้เหี้ยแมงไอ้ยุงเข้าปาก จ๊อกเปิดมาแทนโล่งๆนี้เรียบร้อยแทน ไปแล้วไปที่นุก สองได้บอลสองเปิดเข้าไปพี่พันธุ์ผูกฉีกไปเข้าทางน็อตเอาเหี้ยตกใจกูจะนึกว่าเปิดน็อต ไปที่บาส ให้นุกไปเลยแล้วนุกเร็วไปหน่อยโอ้โหจังหวะเดียวเกินไปหน่อยนี่ไม่ตรง ตั้มคือหลังมาเลยให้กับพี่ตั้ม ไหลมาแทนพี่ตั้มลูกนี้ไม่ทันลูกนี้ จะหมดเวลาแล้วต้องยิงแล้ว ต้องยิงแล้วบาสลูกนี้ บาสล็อกไปบาสยึกยักอยู่บาสจะไปบาสไหล หมดเวลาโอ้ย โอ้ยน่าให้เหลือ เกินหลุดไปตั้ง3 คนหมดเวลา
Thank you for watching. Subscribe to my channel.
ถ่ายรูปก่อน